ไปใจด้วย
อืม
Where are you going? Can I go with you? Oh, why you say like that?
ตัวนี้แหละสวยที่สุดแต่ว่าหาไม่ได้แล้ว ถ้าคุณไม่เอาหนูก็จะเอาไว้เอง
อ๋อมีกอเล็กแค่นี้
ใช่
อืม
หนูก็หมดความสามารถที่หาให้แล้ว คือว่ามันมีอยู่อีกกอหนึ่งหน่อมันจะเล็กกว่านี้
อืม
มันไม่อ้วน อันนี้อ้วนกว่า
อืม
เขาเรียกต้นอะไรอะต้นไม้เหรอ
ก็จะหึง
เพชรหึงเหรอหึงไหม
พอเลี้ยงแล้วมันจะหึงตัวเอง
หึงใครอะ
ใช่พอเลี้ยงพอเป็นเจ้าของกันเนี่ยมันจะหึงกันละ
เออถ้าไม่เป็นเจ้าของยัง
เนี่ยปัญหาเนี่ยอยู่ตรงนี้
ถ้ายังไม่เป็นเจ้าของยังไม่เป็นหึง
ไม่หึงอ่ะ
ยังไม่หึง
ว้าว
อืม
แสดงความเป็นเจ้าของทำไมเนาะน่าจะฟรี
เอาก็เอา
ไปหากระถางนะ
อุ้ยคุณปิวหลังยอกนะ
ไม่เป็นไร
ให้ dali ยกดีกว่าแข็งแรงกว่า โอ้ร่วมกันดีกว่า
ช่วยกันทำมาหากินเนี่ย
ช่วยกันทำมากินสิ
ช่วยกันทำมาหากิน
<laughs> อันนี้เรา
อันนี้ถ้าตำรวจถามเราก็บอกว่าเขาให้มาข้างใน
พาเพชรหึง
เนี่ย
เราพาเพชรหึงมาแล้ว
บอกว่าเอาไปเลี้ยง
อืมเอาเพชรหึงขึ้นรถ
เนี่ยเอาไปสวีเดนเลยเนี่ยนะ ดีไหม ไปเลี้ยงที่สวีเดนนะ
คลิปนี้จะออกจากคลิปก่อนนะ
อ่า
คุณจะโดนนะ
อืม
คุณจะโดน
เพชรหึง
แล้วตั้งไงเนี่ยเอากระติกเนี่ยใส่
โอ้แจ๋วเลยเตี้ยลงไปเตี้ยลงไปสุดยอด
ดีเลยครับ พอดีเลยพี่น้อง
แจ๋วแจ๋ว อยู่ดี ไม่มีตก
หากระถางมังกรใส่สวยๆนะ
อ๋อใช่ใช่ถูก
ดอกมันเผือกผีเสื้อ
บ้าน dali ดอกไม้สวยมาก ให้ซูมให้ดู
เจ้าของสวย
เจ้าของสวย
เมื่อก่อนนี่เป็นเทพีอยู่แถวนี้
เทพีงานทิ้งกระจาด
รู้จักไหมคำว่าเทพีอ่ะ
เทพีงานทิ้งกระจาด บ้าน dali จริงๆด้วย ทำไมต้องจริงๆด้วย ดูง่ายครับ dali ต้นไม้ใหญ่ บ้าน สมัยก่อนหมู่บ้านป่าหมากก็มีบ้าน dali นี่ กับบ้
ช่วยฟังและคุณนานกว่าจะมา
านดาลี่
และของดังนี้ก็ทักทายก็ลูกค้ามาดาว
นี่แหละ นี่แหละปัญหาเนี่ยแหละพอ
บ้าน
คุยกันไปนานๆแล้วมันเกิดความแบบ
หึงกัน
มันเกิด connection อะ
มัน connect กันได้
connect ใช่ไหม
connect ได้
เหมือนโนเกียบอกว่า connecting people เนี่ย
นี่แหละ
พอคุยกันไปนานๆเป็นเงี้ย
มันโคกันได้แล้ว
มันจะเริ่มแบบ
มันเริ่ม
มันโคต้
เข้าขาแล้ว
นี่มูจี้นี่
องพะลวย
มันจะเริ่มเข้าวางขาเอ้ยไม่ใช่เข้าขา
มันเริ่มเข้าขาแล้ว
เข้าขาแล้ว
มันจะแหวกวางขาแล้วทีเนี้ย
เอ้ยเดี๋ยวออกไม่ได้เอ้ยแล้วบ้าน dali นี่เป็นบ้าน แรกๆที่อยู่ที่นี่
แรกเลย
ใช่ ตอนที่ เออ ใช่ มีบ้านผู้ใหญ่ชัย
บ้านหนึ่ง
แล้วก็บ้าน dali มีสองบ้านตรงเนี้ย
มีสองบ้าน
ดูจากต้นไม้เนี่ย ต้นไม้นี่สูงมากเลย มีแค่สองบ้าน เป็นผู้ริเริ่มหมู่บ้านป่าหมาก ปลูกหมากต้นแรกที่นี่ ผู้ใหญ่ชัย
เราทำความดีแล้ว เราเอาของมาแจกช่วยกัน
วันนี้เราก็ทำความเร็ว
วันนี้เราทำความ
ความดีก็ทำไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวเอาความเลวความเหี้ยเข้าตัวมั้ง
ใช่เรา
นะ
มีดีแล้วไม่ดีปนกันอยู่
ดีมากไปเดี๋ยวขม นะ
จะบอกให้
นะ